สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการลบจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การลบโดยไม่มีการกระจาย หนึ่ง เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน สอง เริ่มต้นการลบโดยไล่จากทางขวาไปทางซ้าย คือ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ค่ะ สำหรับเรื่องการลบโดยไม่มีการกระจายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูแล้วก็ฝึกทำไปด้วยนะคะ โจทย์ที่คุณครูให้มานะคะในวันนี้นะคะ นั่นก็คือจำนวน สองร้อยสิบหก ลบกับ หนึ่งร้อยสาม เท่ากับช่องว่างนะคะ เราก็จะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะลบที่หลักหน่วยนะคะ หก ลบ สาม เท่ากับ สาม ค่ะ ขั้นที่สองนะคะ เราจะลบที่หลักสิบนะคะ หนึ่ง ลบ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ขั้นที่สาม เราจะลบที่หลักร้อยนะคะ สอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นจำนวน สองร้อยสิบหก ลบกับ หนึ่งร้อยสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีโจทย์มาให้พวกเราฝึกทำอยู่ด้วยกันหนึ่งข้อนะคะ โจทย์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ นั่นก็คือจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบกับ สามร้อยสิบ เท่ากับช่องว่างนะคะ เราก็จะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ เราจะเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หนึ่ง ลบ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ สอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ห้า ลบ สาม เท่ากับ สอง ค่ะ ดังนั้นจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบกับ สามร้อยสิบ เท่ากับ สองร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เกม เปิดป้าย หาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยสิบแปด ลบกับ หนึ่งร้อยหก เท่ากับช่องว่าง ช้อยข้อที่หนึ่ง สามร้อย ข้อที่สอง สามร้อยสิบ ข้อที่สาม สองร้อยเก้าสิบสี่ ข้อที่สี่ สามร้อยสิบสอง ค่ะ คุณครูให้เวลาเด็กคิด สาม นาทีนะคะ เฉลยค่ะ สามร้อยสิบค่ะ ข้อที่สอง สี่ร้อยห้าสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง สามร้อยสามสิบห้า ข้อที่สอง สามร้อยสามสิบ ข้อที่สาม สามร้อยสามสิบเอ็ด ข้อที่สี่ สามร้อยสามสิบเก้า คุณครูให้เวลาเด็กคิด สาม นาทีนะคะ เฉลยค่ะ สามร้อยสามสิบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องการลบแบบไม่มีการกระจาย นักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำใบงาน และก็ทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนมาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ